สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อันธิกาสวัสดิ์ศรี คณบดีคณะสถาปัตยกรรม ศิลปะและการออกแบบ ในโอกาสที่ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะสถาปัตย์ครบรอบ ห้าสิบ ปี ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ งั้นตอนนี้เป็นโอกาสดีมากๆที่เราได้รับความร่วมมือจากทุกภาควิชานะคะ เสนอรายชื่อ ห้าสิบ ศิษย์เก่าที่น่าจดจำและดิฉันเองก็เป็นตัวแทนที่ได้ร่วมพูดคุย เรียกว่าได้เรียนรู้นะคะ จากศิษย์เก่าของคณะสถาปัตย์ทั้ง ห้าสิบ ท่านเนี่ย มีประสบการณ์ชีวิตที่แตกต่างกันมาก ตั้งแต่วิทยาลัยวิชาการก่อสร้างมาจนถึงเพิ่งจบจากหลักสูตรใหม่เอี่ยมเมื่อไม่กี่ปีมานี้ค่ะ จะเห็นเลยว่า ห้าสิบ ปีผ่านสายตามุมมองและประสบการณ์ชีวิตของ ห้าสิบ ศิษย์เก่าเนี้ยทำให้เราเห็นว่า ดี เอ็น เอ ของคณะสถาปัตยกรรม ศิลปะและการออกแบบที่ทุกคนช่วยกันสร้างมาเนี่ยคืออะไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความใฝ่รู้ ความอดทน ความสู้งาน และการที่เป็นคนที่คิดถึงสังคมอยู่ตลอดเวลา รักการเรียนรู้ตลอดชีวิต นี่คือ ดี เอ็น เอ ที่สำคัญ และหลังจากที่ฟัง ห้าสิบ ท่านแล้วเนี่ย ก็ได้รู้เลยว่าอะไรบ้างที่เราต้องปรับตัวเพื่อจะไปต่อในอีกกึ่งศตวรรษข้างหน้า วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะ ที่อยากจะภูมิใจเสนอค่ะ พี่ปิ้งเป็นศิษย์เก่าของคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ท่านแรกเลยนะคะ ที่เราภาคภูมิใจอยากจะมาชวนทุกคนนะคะ ได้ฟังประสบการณ์ในโอกาสดีของคณะที่จะครบรอบวาระ ห้าสิบ ปีของการก่อตั้ง รวมถึงในปีนี้เนี่ยมีโอกาสดีๆอีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่เราได้ขยายชื่อของคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ ให้ครอบคลุมสาขาที่เรามีมาร่วม ห้าสิบ ปี นั่นก็คือจะเป็นชื่อคณะสถาปัตยกรรม ศิลปะและการออกแบบ มีชื่อภาษาอังกฤษว่า School of Architecture Art and Design ค่ะ พี่ปิ้งคะ อยากให้เริ่มเล่าเรื่องที่พี่ประทับใจเลยค่ะ ย้อนกลับไปหน่อย คงไม่กี่ปีเองใช่ไหมคะ
<laughs> เมื่อกี้พี่ครับ
พี่ปิ้งแนะนำตัวเองนิดนึง มีชื่อคณะด้วยหรือเปล่า
ครับ
แล้วก็เขาเรียกสถสถอะไรคะพี่ปิ้ง
ครับก็ผมอนุพงศ์ ศิริอุดมเศรษฐนะครับก็รุ่นปีเข้าเนี่ยปี สองห้านะครับผมเองเลขรหัสเนี่ย สองห้าสถสามสิบเก้านะครับ
อ๋อค่ะ
ครับก็เป็นภาควิชาสถาปัตยกรรมนะครับ
ตอนนั้นมีชื่อคณะไหมคะ
อ๋อ ชื่อคณะชื่อตะปิ้งครับ จริงๆคือสมัยก่อนเนี่ยเป็นเรียกว่าอะไรตอนที่ที่มามอบตัวครั้งแรกเนี่ยคุณพ่อคุณแม่มาเนี่ย
อ๋อ
คุณพ่อคุณแม่เป็นคนราชบุรีโพธารามนะครับเขาก็บอกว่าโอ้โหนี่บ้านเราเจริญกว่านะเนี่ย
อืมค่ะ
<laughs> ตอนที่เข้ามาลาดลาดกระบังซึ่งซึ่งเป็น
บ้านเรานี่คือราชบุรีเจริญกว่า
ราชบุรีนะครับ มีเลี้ยงเป็ดมีบ่อบัวข้างๆทางอะไรเงี้ยทุ่งนาแบบ
กว่าจะมาถึงคณะเนาะเออ
ใช่แต่จริงๆก็ก็ดูโรแมนติกมากนะ
ค่ะ
เพราะมีเรื่องประทับใจอย่างอย่างสมัยเรียนเนี่ย พวกผมกับเพื่อนๆก็ขี่จักรยาน
อืม
ไปเก็บดอกบัวดอกไม้ใบหญ้า
รอบ
แถวๆตรงที่เป็นสถานีดาวเทียมเดิมนะครับข้างๆมอเตอร์เวย์ปัจจุบันในสมัยก่อนไม่มีมอเตอร์เวย์ตรงนั้นเป็นท้องทุ่ง
ๆอ๋อค่ะ อ่า ค่ะ อืม
ครับ
สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าผมเข้ามาเรียนตอนนั้นเป็น
ณ วันนั้นเนี่ยเรียกว่าเกือบสี่สิบปี
สี่สิบปีครับตอน
ทำไมถึงเลือกที่นี่คะสถาปัตย์ลาดกระบัง
จริงต้องต้องเรียนตรงๆว่าไม่เคยมามาก่อนนะครับ
เออ
ไม่เคยมาลาดกระบังเลยแต่ว่าอ
ค่ะ
พออ่านแล้ว บอกว่ามี ที่พันไร่โอ้โหแบบอยากมาคือนึกตอนนั้นอยากคิดแต่ว่าจะมาวิ่งเล่นอะไรที่นี่อะไรเงี้ยนะฮะก็เลยบอกว่าที่ทางน่าจะดีนะต้องสนุกแน่นอนอะไรเงี้ยก็เลยเลือกที่นี่เลยตอนนั้นคือก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไม
อ๋อ <laughs> กว้างขวางใหญ่โต เออ เออเออ ใช่
เราจะต้องเรียนอะไรเยอะขนาดนี้นะครับเรียนห้าปีเรียนมากวิชาอะไรเนี่ยเต็มเลยแต่ว่า
ค่ะ อืม ใช่
กลายเป็นว่าทุกอย่างไม่ได้ใช้ในในชีวิตจริงหมด ก็คือยิงหลักสูตรก็ถือว่าครอบคลุมพอสมควรเลยนะครับก็ได้ใช้ประโยชน์ในชีวิตจริงไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องน้อยเนี่ย
อืมอืม เออ
บางเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องเล็กที่เรามาเจอภายหลังแล้วเราบอกโอ้นี่ใช่เลยนี่ถ้าคณะไม่ได้สอนเราก็เราจะไม่รู้เรื่องนี้เลยนะครับ
อืม ค่ะ แปลว่าไม่ได้เยอะเกิน
ใช่ใช่
เรียกว่าครอบคลุมตลอดช่วงชีวิตเพราะว่าทราบว่าพี่ปิ้งเองก็อยู่ในสายวิชาชีพที่โดดเด่นทางด้านสถาปนิกนะคะ
ครับ ครับ
แห่งหนึ่งเลยนะคะของประเทศไทยเนี่ยโหดีเลยค่ะ เพราะว่าคนก็มักจะคิดว่าห้าปีเนาะยิ่งสมัยนู้นเนี่ยการมีหลักสูตรห้าปีเนี่ยนอกจากแพทย์ที่เรียนกัน
ครับ
ห้าหกปี
ที่อื่นก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมีแล้วส่วนใหญ่ก็จะสี่ปีมากกว่าครับ
อ่าก็ก็กลายจะเป็นเนี่ย สถาปัตย์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วอะไรที่ถ้าขอสัก หนึ่งอย่างสองอย่างที่รู้สึกว่ามันทำให้พี่ปิ้งได้พัฒนาวิชาชีพได้เป็นตัวเองเป็นโอเรียนทัลเป็นคุณอนุพงศ์ทุกวันนี้ค่ะที่ได้จากที่นี่ไป
เอ่อ ผมว่าเรื่องที่อาจารย์ทั้งหลายสอนเรามาเนี่ยที่สำคัญมากๆก็คือว่า เราเรามีในในการที่เรามีสนุกกับงานแต่จริงๆเรามีความจริงจังมาก
อืม
นะครับจริงๆพวก ลาดกระบังเราจริงๆก็โดดเด่นเรื่องนึงว่าเราเราเราทำจริงมาก
ใช่
สามารถทำสิ่งต่างๆเนี่ยให้มันออกมาเป็นจริงได้นะครับ
อืม
ก็อันนั้นเป็นเป็นจุดเด่นอันนึงเลยก็คือคิดว่า ไม่ว่ายากแค่ไหนเราต้องทำได้
อืม
อันนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่เราเราไม่กลัวปัญหาใดๆทั้งนั้นน่ะจริงๆอาจารย์ก็สอนไม่ดีว่ามัน ให้มองแง่มุมไม่เรื่องที่มันยาก เท่าไหร่จริงๆทั้งเรื่องงานและเรื่องใช้ชีวิตด้วยนะจริงๆอาจารย์ก็
อืมอืมอืม
ก็ก็สอนเรื่อง เอามาคิดกับเรื่องชีวิตก็ได้บางบางทีเนี่ยก็คือว่า
อืม
ไม่ว่าปัญหามันจะใหญ่แค่ไหนเนี่ย
ค่ะ
มันมีทางแก้ได้เสมอไม่ไม่มีเรื่องที่แก้ไม่ได้ไม่มี
อืม
ทำได้เสมอเอ่อก็ฝากถึงน้องๆว่าจริงๆแล้วเนี่ย
เออ
น่าจะมี บางภาควิชาที่เหมาะสมแล้วก็ ใกล้เคียงกับความชอบของน้องๆนักศึกษานะครับ
อืม
ก็ขอให้ ลองพิจารณาจากหลักสูตรก็ได้แล้วก็
อืม
คือที่เนี่ยผมก็ยืนยันนะครับว่าที่นี่เราเราสอน ให้สามารถ practice ได้จริง
ใช่
ในในทุกภาควิชาเนี่ยเพราะจริงๆเรา ประกอบไปด้วยศิษย์เก่าที่เรียกว่ามีเครือข่ายศิษย์เก่าที่เข้มแข็งโดดเด่นแล้วก็มีหลายคนไปอยู่ในวงแต่ละวงการของของตัวเองเนี่ยซึ่งก็เติบโตมากมากมายนะครับผมเชื่อว่าอันนี้มัน
อืมอืมอืม ค่ะ อืม
เราเราไม่ได้เป็นสถาบันที่ใหม่หรืออะไรเงี้ยเรามีประวัติที่ยาวนาน
อืม
พอที่จะ เรียกว่ารับประกันเรื่องนี้ได้ว่าเราสามารถจบไปแล้วเนี่ย สามารถทำปฏิบัติได้จริงนะครับอันนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องสำคัญเลยแล้วก็เป็นจุดแข็งของพวกเราในในในตลาดวิชาชีพเองนะครับว่า ศิษย์เก่าที่จบจากที่นี่ไปเนี่ยเราเราสามารถปฏิบัติงานได้จริง
อืม
นะครับจริงๆมันมีเรื่องแก่นของงานของ เรียกว่าถ้าประเภทวิชาที่เราสอนอยู่ในตอนนี้ก็คือสถาปัตย์ศิลปะและการออกแบบเนี่ยสมมติว่าถ้าพูดสามคำแล้วคลุมทั้งคณะจริงๆแก่นมันก็คือเรื่องความงาม
อ่า อืม
และการสร้างสรรค์
อืม
ทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นภาควิชานิเทศศิลป์ วิจิตรศิลป์
ค่ะ
สถาปัตย์
ค่ะ
industrial design หรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับ
เออ
แก่นมันคือเรื่องนั้น
เออ
เทคโนโลยีอาจจะเปลี่ยนไป วิธีเสพงานของผู้คนเปลี่ยนไป แต่ว่าแก่นมันยังอยู่เหมือนเดิม
อืม
ฉะนั้นผมว่าถ้า ปัจจุบันที่เห็นทางคณะเองก็พยายามจะปรับตัวเรื่องในเรื่องนี้นะครับว่าให้รองรับเทคโนโลยีใหม่ๆให้นักศึกษามีความรู้ในเทคโนโลยีใหม่ๆที่ในการนำเสนอนะครับไม่ว่าจะเรื่องโปรแกรมเครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้อะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
นะครับเพราะว่าตอนนี้มันเรียกว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนเร็วมากๆผมว่าห้าปีมาเนี้ยนี่เปลี่ยนแบบแล้วอีกห้าปีบางเรื่องผมว่าเรายังเดาไม่ได้เลย
เปลี่ยนเร็วมากค่ะ ค่ะ
แต่ว่าแก่นมันยังอยู่คือเรื่องความงามฉะนั้น
อืม อืม
ตรงนี้ต้องคีบไว้ให้ดีอันนี้เป็นเรื่อง ยังไงมันก็ไม่มีวันหายไปนะครับเพราะเป็นเหตุผลที่
ใช่
พวกเราเลยต้องมาเรียนเรียนแบบนี้กัน
อ่า อ่า
นะครับ ถ้าจะฝากนักศึกษาไว้อีกเรื่องก็คือว่า เนื่องจากทุกอย่างมันเปลี่ยนเร็วมากๆเนี่ยฉะนั้น ผมว่า เอ่อ เราจะต้องเรียนรู้ตลอด lifelong learning อันนี้เป็นเรื่องที่ ไม่ได้คำเท่ๆอ่ะ
อืม
เป็นเรื่องที่ต้องทำแน่นอน คุณไม่ทำคุณหยุดวันนี้พรุ่งนี้ ก็ไปแล้วนะล้าสมัยแล้วบางเรื่องบางโปรแกรม แป๊บเดียวสองปีผ่านไปไม่มีใครใช้แล้ว นะครับ
ใช่
ซึ่งเมื่อสองปีแล้วบางเรื่องเป็นเรื่องที่ดูแบบใหม่มากๆโอ้โหมันน่าดูมีอนาคตจะมา
เออเพิ่งจะมา ค่ะ
พอปุ๊บมันมีตัวอื่นมาทันทีเปลี่ยนเลย
ใช่
นะครับซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่เราเห็นประจำแล้วก็ไอ้ ไอ้ความแบบนี้เรื่องแบบนี้มันสั้นลงเรื่อยๆด้วยทุกทีด้วยนะครับ
ใช่ มันนับเดือนแล้ว
ใช่ฉะนั้นเรา
เออ
เราก็ต้องพัฒนาตามมันไปนะครับจริงๆทั้งทางคณะหรือทางสถาบันเองผมก็เห็นจะมีเรื่องที่เปิดให้
ค่ะ
มีเปิดการเรียนรู้ให้สังคมข้างนอกหรือว่าศิษย์เก่ากลับมาจอยได้ผมว่าอันนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ
อ่าค่ะ ค่ะ
ผมว่าทุกคนในสังคมนี่แหละเราจะต้องปรับตัวไปนะครับ
อืม อืมทีนี้ปีนี้ Oriental ครบสามสิบปี
ใช่ครับ
เวลาที่รับ นักศึกษาหรือว่ารับคนเข้าทำงานเนี่ยจุดเด่นของเด็กสถาปัตย์ลาดกระบังที่พี่ปิ้งเจอมาคืออะไรคะ
ก็ จริงๆเราก็ จริงที่ออฟฟิศก็มีหลากหลายสถาบันเหมือนกันนะครับแต่แต่ของ ลาดกระบังเราเองเนี่ยลูกศิษย์เรา เอ่อ เรียกว่าเราคาดคาดหวังได้ระดับหนึ่งเลยว่า
อ๋อ
จะถ้าเข้ามาเนี่ยจะต้องทำอะไรได้บ้างยังไงเนี่ย
อ่า
จริงๆผมผมใช้คำในออฟฟิศว่า
ค่ะ
คือถ้าเข้ามาเนี่ย ต้องวิ่งเร็ว
อืม
วิ่งให้ทัน
อืม
speed ในออฟฟิศ
อืม
เพราะว่าคือถ้าถ้าเด็กเข้ามาแล้วมาเตาะแตะเลยนะ ต้องมาหัดใหม่เพิ่งเพื่อใช้โปรแกรมอะไรเงี้ย โอ้มันจะเหนื่อยสำหรับเรามากกว่าเด็กกว่ากว่าจะเป็นอาจจะครึ่งปีปีหนึ่งนะครับ
อ๋อใช่ อ่าฮะอ่าฮะ
แต่ตอนนี้ไม่ส่วนใหญ่ที่ถ้าเป็นลาดกระบังเข้ามาเนี่ย เรียกว่าโปรแกรมเขาเป็นเลยก็แต่ว่าทิศทางในการไปเขาอาจจะยังไม่รู้เราต้องไกด์เขาหน่อย
อืม อ่าอ่า
นะครับแต่ว่าเรื่องการทำงานเนี่ยเขาทำแล้วคล่องแล้วครบ
คือเครื่องไม้เครื่องมือที่ช่วยในการออกแบบเนี่ยคล่องแล้ว
ไปได้เร็วเลย ใช่ใช่ก็
ที่เหลือคืออาจจะมีคอนส่ง concept อะไรที่เป็นแล้วแต่ออฟฟิศค่อยมาปรับมาจูนกันได้
ใช่ ใช่ตรงนั้นเป็นเรื่องที่จูนกันได้อยู่แล้วแต่ว่าเขาจะต้องเป็นอย่างเครื่องมือในการใช้เนี่ยโปรแกรมเดี๋ยวนี้ก็หลากหลาย
อืม ค่ะ
เขาจะต้องเป็นมาเลย
โอ้ค่ะ
เรียกว่าเราไม่หัด คือคือเราไม่มีเวลาหัดเพราะว่างานเราเร็วมากเราก็สอนไม่ทันเพราะว่างานเราส่งเรียกว่าอาทิตย์ต่ออาทิตย์เลยนะครับ
อ่าใช่ อืม
ฉะนั้นเขาเข้ามาเนี่ยแต่ว่าถ้าเป็นลูกศิษย์เราเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามาปุ๊บเนี่ยเขาไปวิ่งเท่า speed เท่าฟิตได้เลย
นอกจากพี่ปิ้งนะคะได้มีความประทับใจว่าที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์แห่งนี้เนี่ยได้สร้างคนคุณภาพอย่างพี่ปิ้งออกไปสู่วงการสถาปัตย์และออกแบบให้กับประเทศไทยแล้วเนี่ยนอกจากมาเป็นอาจารย์พิเศษนะคะพี่ปิ้งยังเป็นผู้ทรงคุณวุฒิในฐานะผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกนะคะเป็นที่ปรึกษาให้กับคณะในหลายๆเรื่องและโปรเจกต์สำคัญอีกโปรเจกต์หนึ่งที่พี่ปิ้งอุทิศให้กับคณะสถาปัตย์นั่นก็คือโครงการสร้างอาคารสมาคมศิษย์เก่าคณะสถาปัตย์ในคณะสถาปัตย์ของเราเนี่ยค่ะอยากให้พี่ปิ้งเล่าถึงโครงการนี้หน่อยมายังไงแล้วก็ตอนนั้นพี่ปิ้งได้
ครับ
สนับสนุนอะไรยังไงบ้างคะ
ครับ ว่าจะทำเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็ผมก็เลยรับอาสาว่าเดี๋ยวให้ทีมงานในออฟฟิศแล้วน้องๆที่ดูแลก็ให้เป็นลูกศิษย์เราที่เป็นรัฐจบจากลาดกระบังเรานี่แหละพอจะ เข้าเข้าใจบริบททั้งหมดอยู่เองอยู่แล้วโดยโดยตัวนะครับแล้วก็ ก็เลยเป็นอาคาร ที่ จอยทุกอย่างตั้งแต่ศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบันคณะ อันนี้เป็นความตั้งใจนะครับว่าให้มาจอยกันอยู่ที่อาคารนี้นะครับคือสามารถมาใช้ได้ไม่ใช่เป็นอาคารเสร็จแล้วสวยๆอันนึงแล้วก็ปิดไว้
ไม่ได้ใช้งาน
ไม่ได้มีใคร
อืม
มีความรู้สึกผูกพันกับมันเลยไม่ใช่เราต้องให้ ศิษย์ปัจจุบันเองก็คือสามารถเข้าไปใช้ได้มีความ flexible ที่จะใช้งานอะไรนะฮะแล้วก็ดูเป็นอาคารที่เป็นเรียกว่า
ค่ะ
ตอบตอบโจทย์กับยุคยุคสมัยพอสมควรว่ามันถูกสร้างเมื่อปีนี้นะครับ
อืม ใช่
พี่ๆศิษย์เก่าเองด้วยนะฮะก็ก็เลยเลยจะมีพวกจารึกชื่อ
อ่า
ทั้งคนทำงานทั้ง
ใช่
หรือมีซัพพลายเออร์ก็ส่วนใหญ่ก็อาศัยพวกพี่ๆเนี่ยไป
อืม
ช่วยเจรจาขอ ซัพพลายเออร์ต่างๆว่าให้มาช่วยสนับสนุน พวกส่วนใหญ่ก็เป็นวัสดุนะครับวัสดุปูพื้นฝ้าผนังหรือแม้แต่โครงสร้างหลังคาเนี่ยก็ได้มาจากซัพพลายเออร์หลายท่านก็ต้องขอขอบคุณไว้ที่นี่มากๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ในฐานะตัวแทนคณะก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งด้วยเราก็จะเห็นนะคะชื่อที่ระลึกเนี่ยอยู่ที่ป้ายนะคะ
ใช่ครับ
ชัดเจนตรงนั้นก็เรียกว่าเป็นหมุดหมายอันนึงแล้วก็ที่สำคัญคือวีมองว่าสิ่งที่พี่ปิ้งทำเนี่ยแล้วเราก็พยายามถ่ายทอดตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลัง
ใช่ครับ
ใครอาจจะเป็นศิษย์เก่าจริงๆก็มีหลายท่านมากที่เดี๋ยวเราจะทยอยนะคะชวนมาคุยเนี่ยที่ยังรักคณะตั้งแต่ day one ที่เขาเป็นนักศึกษาไปทำงานไม่ว่าจะเป็นบทบาทอะไรเขายังนึกถึงคณะก็กลับมาสนับสนุนทุกครั้งที่มีโอกาสแล้วก็อยากจะให้พี่ปิ้งเองเนี่ยก็เป็นแบบอย่างที่ดีนะคะของคนสถาปัตย์ลาดกระบังในโอกาสที่ครบรอบห้าสิบปีค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่ปิ้งค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับ